นับวันยิ่งดูเด็กลง อ้อมยังคงสวยไม่มีเปลี่ยน อ้อมพิยดา จุฑารัตนกุล ผู้หญิงคนนี้ต้องยกให้เป็นนักแสดงฝีมือยอดเยี่ยม เธอนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน ต้องบอกว่าบ้านนี้เป็นนักแสดงที่มีฝีมือกันทั้งบ้าน นอกจากจะเป็นนักแสดงที่มีผลงานมาอย่างต่อเนื่อง เธอยังทำงานเบื้องหลัง นั่นก็คือการเป็นผู้จัดละครนั่นเอง ความสามารถในตัวหลากหลายด้านจริงๆ อีกอย่างเป็นคนที่เรียนเก่งมากด้วย แต่วันนี้เราจะพามาดูความสวยของอ้อมที่ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี แต่เธอนั้นก็ดูไม่แก่เลย ยิ่งนับวันก็ยิ่งทำให้อ้อมดูดีขึ้น และดูเด็กลงมากด้วย ต้องมีเทคนิคการดูแลตัวเองดีอย่างมากแน่นอน เชื่อว่าหลายคนก็ต้องชื่นชอบและชื่นชมในความสวยของเธอ ถึงแม้ว่าขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรความสวยของเธอได้เลยค่ะ